สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ้าก็จะมาส่งมอบรถนะคะ เป็น Mitsubishi Pajero นะคะ 2.4 GT คันนี้นะคะ ปี 2018 เนาะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่บิวกันนะคะ หลังจากที่จะได้รับรถคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ สวัสดีค่ะพี่บิว
สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่บิวทำอาชีพอะไรอยู่คะพี่
เป็นวิศวะเครื่องมือแพทย์
อ๋อโอเค แล้วพี่บิวติดต่อเรามาจากช่องทางไหนคะพี่
ติดตามจากในทางเฟซบุ๊กครับ
อ๋อ ทางเฟซเฟซบุ๊กเนาะ แล้วพี่บิวใช้ระยะเวลาในการรอไฟแนนซ์เนี่ยกี่วันคะพี่
ประมาณ2 วันครับ
2 วันรู้ผลเลยนะคะ แล้วพี่บิวได้โปรส่วนลดอะไรจากทางร้านเราไปคะ
ได้ส่วนลด40,000ครับจากราคา
อ่า โอเค
ปกติ
คันนี้นะคะ ลูกค้าได้โปรส่วนลด 40,000 บาทจากทางร้านเราไปเลยนะคะ แล้วพี่บิวรู้สึกประทับใจยังไงกับบริการของทาง Perfect Car เหรอคะพี่
ก็รถมีคุณภาพครับแล้วก็เซลล์บริการเป็นกันเอง
อืม ค่ะ โอเค แล้วก็เคสนี้นะคะ ลูกค้านะคะเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็มีรถคันเก่ามา turn เอารถเราด้วยเนาะนะคะสำหรับวันนี้เจ๊ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ